เปิดภาพล่าสุดนนกุลโผล่มานั่งเฝ้าแอฟทักษอรถึงในงานปาร์ตี้ เดินเครื่องเดินหน้าหวานฉ่ำกันไปเลยคู่นี้สำหรับแอฟทักษอรกับหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์เรียกได้ว่าช่วงนี้เห็นภาพทั้งคู่ตัวติดกันมาก ไปไหนมาไหนแบบเปิดเผยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ โดยล่าสุดแอฟทักษอรได้ไปร่วมงานปาร์ตี้ฉลองวันปีใหม่ ของรายการสามแซ่บที่แม่เป็นพิธีกรอยู่และงานนี้ นอกจากลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ที่แม่แอฟพากันสนุกด้วยแล้ว แอฟทักษอรก็ควงหวานใจนนกุลไปด้วย ถึงแม้ว่านนกุลจะนั่งแบบเงียบๆแล้ว ก็ไม่พลาดจะเป็นที่สนใจของทุกคน ขนาดน้องปีใหม่ยังแอบแซว ยังมีการใส่หน้ากากของแม่แอฟแล้วเข้าไปยืนคู่กับนนกุล ซึ่งน่าเอ็นดูความน่ารักของลูกสาวที่เข้ากันได้กับแฟนใหม่ของแม่ และเป็นผู้กุมความลับของแม่มาตลอด และยังมีเสียงแอดมิดที่แซวว่าคนไหนตัวจริงอ่ะ จนแม่แอฟถึงกับเขินเบาๆ ต้องลุกขึ้นหนีกันเลยจ้า